สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา เวลาเราเข้าไปโหลดไฟล์ โหลด อะไรล่ะโปรแกรม บางโปรแกรมแล้วมันขึ้น แจ้งว่าเว็บไซต์ข้างหน้ามีโปรแกรมที่เป็นอันตรายอะไรอย่างนี้นะครับ ที่จริงโปรแกรมก็ไม่ได้เป็นอันตรายครับ อันนี้เป็น ไอ ดี เอ็ม นะครับอ่าผมจะ เปิดให้ดูว่ามันขึ้นมาอย่างนี้ได้ยังไง ก็นี่นะครับ สมมุติว่าจะโหลดคลิปนี้นะครับ อ่า ก็เป็นคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ใครใครได้ใช้ ไอ ดี เอ็ม ก็ไปโหลดได้นะครับ ฟูครับ คลิกไม่ต้องแคกครับ คลิกเดียว คลิกเดียวติดตั้งเสร็จเรียบร้อย แคกให้เรียบร้อยนะครับ ก็ผมก็มาฝากไว้ ที่เว็บหนึ่ง เวลาคลิกอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เป็นไฟล์นามสกุล อาร์ เอ อาร์ นะครับ คลิกมา มันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ที่จริงไม่ใช่ไวรัสนะครับ อ่า ผมก็จะมา วิธีแก้นะครับ ก็ มันมีสองวิธีนะครับ ที่จะโหลดได้ วิธีแรกก็เดี๋ยววิธีแรกนะครับ อ่า ไม่ใช่ เข้าไปตั้งค่า อันนี้สมมุติ Google Chrome นะครับ ก็เข้าไปที่นี่นะครับ สามขีดตรงตั้งค่านะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ ดูนะครับ ตั้งค่านะครับ อังกฤษก็น่าจะเป็น Option นะครับ Setting หรืออะไรนี่แหละครับ Setting นะครับ ก็มา ก็จะมาเจอหน้าตั้งค่าอย่างนี้ครับ ก็เลื่อนลงข้างล่างนะครับ มันจะมี แสดงการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ก็ติ๊กไปนะครับหนึ่งที แล้วก็เลื่อนลงมา ตรงความเป็นส่วนตัวนะครับ อ่า เราก็เนี่ยครับ มันจะมีติ๊กถูกอยู่ตรงปกป้องคุณและอุปกรณ์ของคุณจากเว็บไซต์อันตราย อ่า ตอนนี้มันติ๊กถูกอยู่ เราก็ติ๊ก เอาติ๊กถูกออกนะครับ ติ๊กออก แล้วก็มาลอง refresh หน้านี้ดูนะครับ อ่า มันก็โหลดจะโหลดได้แล้วนะครับ เราก็ browse ไปเซฟไว้ที่ไหน ถ้าโปรดถ้าเซฟชั่วคราวก็เซฟไว้หน้าจอนะครับ ติดตั้งเสร็จก็ลบออก แต่ถ้าเซฟถาวรอยากจะเก็บไว้ใช้นานๆก็ ไปตั้งไว้ได้ ได้อื่นนะครับ ไว้กับโปรแกรมไว้กับงานของเรา อ่า อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่า ก็คือตั้งค่าจาก Google Chrome นะครับ ปกป้องคุณและอุปกรณ์ของคุณจากเว็บไซต์อันตราย เดี๋ยวผมจะติ๊กถูก ติ๊กถูกไว้นะครับ แล้วลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่า อีกวิธีหนึ่งนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์อันตรายเหมือนกันนะครับ ก็คลิกตรงให้คลิกตรงรายละเอียดนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีเนี่ยครับ แจ้งมาว่า แต่แต่ถ้าเรามั่นใจว่ามันไม่ใช่ไวรัสใช่ไหมครับ เราก็คลิกตรงนี้ครับ คุณสามารถไปยังไซต์นี้ ก่อนที่จะมีการโปรแกรมอันตรายออก ก็คลิกไปเลยนะครับ ไปยังไซต์นี้นะ มันก็จะโหลดได้เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีแก้ก็มีสองวิธีนะครับ เเดี๋ยวผมขอลองกับ Firefox Firefox ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่เก่งคิดว่าน่าจะน่าจะมีการบล็อกไว้เหมือนกันนะครับ วางแล้วก็ไปอ่านะครับ Firefox ก็จะมีแจ้งเหมือนกันนะครับ ก็ไม่สนใจคำเตือน น่าจะคลิกตรงนี้นะครับ เห็นแดงๆก็ไม่ใช่จะเป็นไวรัสเสมอไปนะครับ เราก็ต้องอ่าน มันเป็นระบบของเขาที่เขาตั้งค่ามาให้ เราก็เข้าไปดูก่อนได้ครับ ว่ามันมีตัวเลือกบล็อกอะไรไว้ ผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับไอ้ตรงส่วนนี้นะครับ น่าจะเป็นความเป็นส่วนตัวนะครับ เอ่อปกป้องการติดตามหน้า ปกป้องการติดตามในหน้าต่างช่องเว็บ อ่ะผมลองติ๊กดูติ๊กออก แล้วก็ refresh ดู ก็ยังไม่ได้นะครับ เอ่ออ๋อ น่าจะเป็นความปลอดภัย ความปลอดภัย อ่า น่าจะตรงนี้แล้วปิดกั้น ปิดกั้นเว็บที่รายงานว่าเป็นเว็บรุกราน ผมลองติ๊กนี้ออก แล้วก็มา refresh ดูนะครับ อ่า โหลดได้แล้วนะครับ อ่า Firefox ก็เหมือนกันนะครับ อ่า ก็มีติ๊กตรงเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ติ๊ก ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะโหลดได้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งถ้าผมปิดกั้นไว้อย่างนี้อยู่ ก็เราต้องคลิกตรงนี้นะครับ น่าจะได้ ไม่สนใจคำเตือนนี้ อ่า ก็จะโหลดได้เหมือนเดิม ก็จะมีสองวิธีนะครับ ทั้ง Firefox แล้วก็ของ Google Chrome นะครับ คลิปนี้ก็ แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเผื่อใครเจออยู่ก็ จะได้มีวิธีแก้ไขนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมจนจบครับผม มีอะไรแจ้งไว้ข้างล่างวิดีโอ นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ